บอกตรงๆวันนี้มาแนะนำสติกเกอร์นะครับสำหรับเรามาทำป้ายเองนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ปริ้นพร้อมเคลือบนะครับด้วยสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ใส การทำตัวนี้เราก็จะต้องหาสติกเกอร์ก่อนนะครับ ถ้าใครมีเครื่องปริ้น A สี่ ก็อาจจะต้องปริ้นหลายแผ่นหน่อยนะครับ ถ้าใครมีเครื่องปริ้น A สาม ก็สามารถปริ้น A สาม ต่อได้เลยนะครับ เราจะได้ป้ายยาวๆนะครับ อันนี้ทำเป็นป้ายตัวอย่างงานนะครับ รวมงานแล้วก็ มาแปะรวมกันในกระดาษนะครับ ก็แยกแบ่งออกแล้วได้สองแผ่นนะครับ อันนี้ต้องตัดขอบก่อนนะครับ อันหนึ่งก็ไว้ขอบนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเราก็ไปตัดก่อนนะ พอตัดเสร็จแล้วนี่มันก็จะชิดพอดีนะครับ เราก็เอาไปแปะกับตัวอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราแปะไปก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์นะครับ จะต้องเป็นสติกเกอร์สำหรับปริ้นของเครื่องปริ้น inkjet นะครับ อย่าไปซื้อของเครื่องปริ้นเลเซอร์นะครับ ไม่งั้นเราจะปริ้นไม่ได้ จะซื้อตังซื้อมาแล้วเสียเปล่านะครับ อันนี้เป็นไซส์ A สาม นะครับ ขนาด ยี่สิบเก้าคูณสี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ เราก็รีด อันนี้รีดติดกับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วค่อยมาตัดขอบออกนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้สติกเกอร์นะครับ ก็ลองดูในตะกร้านะ เอามาให้เลือกทั้งเป็น A สี่ และ A สาม นะครับ ทำเองนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์สำหรับเคลือบด้วยนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้นะครับ สำหรับใครที่จะทำเอง